ใช่จริงด้วยชมพู่
ถ่ายถูกกันหลายคนเลย
ชมพู่คือเจ้าของความลับเรื่องนี้ อ่ะมีเรื่องอะไรบ้างคนอ่าน
ไปเอาข้อมูลมาจากใครเนี่ย
เขาเดาเอาเขาดูบุคลิก
เรียกว่านอนมา
เคยรับบทอะไรบ้างครับคุณชมพู่ครับ
โอ้หลากหลายบทบาทมากค่ะ
อาทิเช่น
มีงานมอบรางวัลตุ๊กตายางให้เนี่ย
ตุ๊กตาทอง
ตุ๊กตาทองคงจะได้ไม่แต่ต้องบอกว่าอันนี้คือมีลูกมีเต้าแล้วก็มาเล่ากันได้คือแบบว่าต้องบอกว่าบางทีอะหนูว่าเป็นคนตลกแล้วมันก็เป็นการสร้างสีสันเป็นการเพิ่มบรรยากาศคือคู่อื่นเอาไปใช้ก็ได้นะบางทีเรารู้จักกันมานานๆอ่ะมันก็
อย่ามองเป็นเรื่องทะลึ่ง
มันคือ
ฝรั่งนี่เป็นเรื่องปกติเลยเรื่องพวกนี้
รู้แล้วว่าคุณคือผ้ากุ้งฉันคือชมพู่คุณคืออาร์ตฉันคือชมพู่อย่างเงี้ยบางทีมันก็ซ้ำซากและจำเจ
ดูหนังเรื่องเดิมนานๆก็เบื่อ
ถูกต้องอ่ะเหมือนอ่านหนังสือเล่มเดิมอ่านรอบสองมันก็ซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ยบางทีอ่านไป10 รอบรู้เนื้อเรื่องหมดแหละใช่ไหมบางทีเราก็ต้องทำเป็นไม่รู้จักกันบ้าง
ไม่แต่เข้าใจไงว่าพี่เป็นนักแสดงแล้วผู้ชายล่ะ
เขาแสดงได้เหรอ
เขาแสดง
สามีคุณก็ดูนิ่งๆเนาะ
เราก็เขาไม่เคยพูดนะว่าให้เริ่มเล่นละครหรือว่าให้เริ่มแสดงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะรู้ว่าเราเป็นสายหยอกสายเอิญแต่นางเวลาเราเริ่มเล่นละครปุ๊บนางก็ไม่เคยแบบเฮ้ยหนูทำอะไรอะบ้าอายเขาไม่นะพอเราเริ่มเล่นละครปุ๊บเขาก็สวมบทบาทต่อเราได้เลยเขาก็สวมบทบาทต่อเราได้เลย
อ๋อนี่คือมันเป็น
จำได้ไหมว่าบทแรกที่เล่นคือบทอะไรครับ
ขอตัวอย่าง
บทแรกเลยบทแรกที่เล่นตั้งแต่เล่นกับเขามา
ไปต่างจังหวัดด้วยกันค่ะแล้วก็เล่นเป็น พี่เขาโทรไปสั่งหนูมาพี่เขาโทรไปสั่งหนูมา
โอ้โห
ใช่เลย เล่นไหมหนูบอกแล้วหนูเล่นเก่งมาก
นี่แม่นมาก
พี่ชมพู่เนี่ย
ยังไง
แนวแบบสั่ง สามีอะสั่งไม่ใช่เขาสั่งสามีนะผัวใส่สูทสวัสดีครับทีนี้ก็เดินไปปุ๊บแล้วก็สั่งให้เขาบอกเหมือนให้เขาว่าเป็นโสเภณีเขาชอบเล่นบทโสเภณีคนนี้
นี่รู้จริงเลยเนี่ย
รู้จริง
ไม่ว่าคุณจะขายอะไรดิฉันจะ support คุณ
อุ้ยตอนนี้นี่คุณแม่นจริงๆ
คือเล่นเป็นสายรับงานสายรับงานอ๋อสายรับงานเด็กเอ็นเด็ก
ก็อยู่ดีก็กินข้าวแล้วก็เข้าโรงแรมกันเรียบร้อยแล้วอย่างนี้แหละแล้วฉันก็ว่ามันเหงาจังเลยแต่บรรยากาศมันดีนะ ฉันก็อยู่ดีๆก็แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็เดินออกไปข้างนอกห้อง
เล่นให้ดูเลยเล่นให้ดูเลย
ได้ดูให้อาร์ตเป็นแฟนเขาหน่อยดิเฮ้ยสมมติมา
อาร์ตโทรสั่ง
อาร์ตโทรสั่งก่อน
มึงรอให้เขาสั่งก่อนไม่ต้องรีบลุกนั่งก่อนนั่งก่อนแหมนี่พอหมวก
ตัวบอยเขาจะไม่รู้ว่าเขาจะเป็นคนโทรสั่ง
เขาจะไม่รู้คือเขาจะเข้ามาถึง
อันนี้ไม่รู้นี่จะสวมเข้ามาก่อน
อยู่ดีๆเขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์เล่นเกมอะไรของเขานี่แหละแต่อยู่ดีๆอีนี่ก็ออกไปข้างนอก
คุณออกไปข้างนอกแล้วคุณเข้ามาปุ๊บสมมติ
ไปข้างนอกแล้วอยู่ดีว่าพอเราพร้อมทำการแสดงปุ๊บอยู่ดีเราก็เดินมาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก
สวัสดีค่ะมาจากซ่องยายปลิก
อ๋อนี่
ชื่อเขาโบราณมาก
นี่ทำไปเล่นในอีเรื่องเนี้ย
อันนี้มาม่า
เรื่องเนี้ยที่เล่าอยู่เนี่ยอีนี่ก็เคยทำนะ แต่มันไม่บอกข้อมูล ฉันก็เดินกลับมาแล้วฉันก็เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกถ้าคุณเป็นสามี
เปิดประตู
โอ้โห
คนนี้เล่นดีใจจังเลย
เอา
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่พอแล้วพอแล้วอาร์ตเอ้ยผ้ากุ้งมา
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ยเสียงหลงเลย
เสียงเปลี่ยนเลย
เสียงหลงเลย
ไอ้ดีฉันพร้อมในการแสดงฉันก็เดินกลับมาที่
เป็นบอยนะเป็นบอยนะ
ห้องของเราแล้วอยู่ดีฉันก็ ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก
ไปสิบอย
เขาเล่นโทรศัพท์อยู่ไงเปิด
สวัสดีค่ะ พี่คะพี่ใช่ที่โทรศัพท์ไปที่บริการหรือเปล่าคะพี่เขาส่งหนูมาค่ะ ชื่อน้องแอร์
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ที่โทรไปเมื่อกี้
ใช่ใช่น้องแอร์เองขออนุญาตเข้าไปในห้องได้ไหมคะอะไรตอนแรกเขาจะอะไรของหนูเนี่ย
อะไรของหนูเนี่ย
ใครคะไม่ได้ชื่อหนูชื่อแอร์ค่ะ ที่โทรไปสั่งใช่ไหมคะขออนุญาตนะคะพอดีเดี๋ยวว่าต้องไปรอบต่อด้วยค่ะขออนุญาตเข้าไปในห้องเลยนะคะ
น้องแอร์ใช่ไหม
ใช่น้องแอร์ค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะแล้วก็ปิดประตูโอเคค่ะ พี่คะในห้องมีอ่างอาบน้ำไหมคะพี่นั่งรอแป๊บนึงหนูขออนุญาตไปเตรียมน้ำให้ก่อนนะคะโอเคพี่นั่งรอแป๊บนึงหนูก็จะไปอ่างอาบน้ำหนูจะไปเปิดน้ำอุ่น
แล้วทำไมเธอรู้ล่ะว่าต้องเปิดอ่างทำไมเธอรู้
ไอตอนสมัยทำงานกับแกไง
มีแม่บอยเวลาเจอหน้าปุ๊บ ไม่ตรงปกเลยว่ะไม่ตรงปกเลยว่ะ มีไหม
ไม่มีอันนั้นน่ะที่เพื่อนบ่นตอนไปญี่ปุ่นใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
กูไม่น่าลุกไปตายเลย
นี่ก็รู้เรื่องทุกคนเลยเนี่ย
ที่ตอนนั้นเราทำบริษัททัวร์
ต่อเลยต่อเลย
ไม่แต่อันเนี้ยคือเรื่องแรก เอาล่าสุดเลยล่าสุดเนี่ย
เรื่องแรกคือเป็นมาหาแล้วก็ไม่รู้จักกันแล้วก็ทำเป็นทักทายแต่โดยทั่วไปอ่ะหนูก็จะทำเป็นพูดคุยอย่างนี้แหละเป็นแบบว่าไม่ได้ถ้าเกิดว่าอันนี้ไม่รู้จักแต่บางทีบางวันเป็นเด็กที่เคยซื้อซ้ำ
โอ้ซื้อซ้ำ
อ๋อเป็นซ้ำถูกใจ
ใช่ไหมน้องแอร์
พูดง่ายๆถูกใจ
อยู่ดีๆไม่มาเคาะประตูละนั่งอยู่ที่ดูทีวีด้วยกันอะไรเงี้ยหนูก็จะบางทีก็จะแบบไม่ค่อยมาเลยนะคะพี่เดี๋ยวนี้
น้องแอร์ใช่ไหมน้องแอร์
น้องแอร์พี่ไม่ค่อยมาเลยเดี๋ยวนี้รู้ไหมว่าหนูคิดถึง
โอ้โห
พี่หายไปนานเลย
ไม่หายได้ไงเขาเปลี่ยนร้าน
ซึ่งบางทีแบบบางทีนั่งดูทีวีอยู่ผัวก็จะงงๆอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลยนั่งขำอย่างเดียวเลยนะนั่งแบบเล่นต่อเล่นต่อ
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็น mood ที่ต้องรู้กันก่อนว่ามองตากันแล้วแบบวันนี้
ไม่แต่หนูอยากรู้อ่ะพี่เคยเล่นตลกไหมเพราะหนูเคยเล่นตลก
เล่นตลกไม่ได้
เพราะเราเป็นตลกไง
เล่นตลกแล้วเสียเวลาในการทำให้ชูชันมาก
โอ้โห
เล่นตลกแล้วมีอารมณ์เหรอ
ยังไงอะ
บ้าทำไง
ระหว่างปฏิบัติกิจ
อ๋อระหว่าง
หนูก็จะบอกว่า พี่คะพี่คะ
แล้วแฟนพี่ทำไง
เป็นกูนะ กูไปแล้ว
หนูก็จะบอกว่า พี่
มันไม่ใช่เวลา
พี่คะหนูชอบพี่จังเลยไอ้อ้วนบอกว่าโอ๊ย
เห็นด้วยเห็นด้วย
โอ้โหใครจะมีอารมณ์วะเนี่ย
ใช่ไหมที่มีวันหนึ่งที่ไอ้อ้วนไล่ฟังว่าไปหาปุ๊บอะแล้วก็ดึงกางเกงให้สูงอะหลังจากเสร็จแล้วแล้วก็ทำไงแถมจะได้แถมจะได้แถมแถมแถมใช่ไหม
โอ้โห เธอไม่ต้อง entertain ระหว่างกลางทางก็ได้
อยากลองอยากลองเพราะว่าแบบเราเป็นคนที่แบบนอนนิ่งๆไงแล้วมันรู้สึกไม่มีรสชาติอะไรเราก็เลยพี่คะพี่หล่อจังเลย
อยากลอง
เธอควรฝึกในด้านอื่นนะ
เออ